สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้เดินทางกลับมาหาครูบาวัดป่าเนาะครับท่านผู้ชมครับพามารับชมนำกันงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเมื่อคืนเป็นคืนวันพระเนาะพี่น้อง พา เอฟ ซี เดินทาง มาหาครูบานำกัน ครูบาจะฝันบอนะครับหรือจังได นะครับผมจังเข้าไปกราบนมัสการครูบานำกันท่านผู้ชมครับ พามาชมนะครับเนาะ สาธุบุญนะครับเนาะกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับห้องห้องน้ำก็เป็น เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผมได้ใส่ได้ซอยแล้ว นะครับสาธุบุญกับ เอฟ ซี เด้อท่านผู้ชมนี่ครับ สวยงามนะครับ สำหรับอ่า เอฟ ซี ที่เป็นเจ้าภาพร่วมกับบ่าวเฒ่า นะครับผมนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะพี่น้องเนาะครับได้ใส่ในวัดก็ได้ใส่แล้วนะครับผม ครูบาว่านะครับปู่อยู่ป่าช้านะครับผมเขามาหาครูบาแล้วนะครับไปฟังนำกันนะครับว่าปู่อยู่ป่าช้างวดนี้เพิ่นว่าจังไดนะครับผมครับเขาไปกราบนมัสการครูบานำกัน นะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆพุ่นเด้อพี่น้องนะครับจะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางไปหา เด็กให้โชค เพิ่นชื่อว่าน้องเปรมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม จะพาเขาไปหาน้องเพิ่นใกล้ๆอีกที่หนึ่ง เนาะครับ เมื่อนั้นเพิ่นย้ำให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นย้ำให้ สี่เก้าสองพี่น้องครับสี่เก้าสอง เนาะครับ เอาก็มี เอฟ ซี เพิ่น ซอยเหลือน้องมานะครับเพิ่นฝากมาทางบ่าวเฒ่าก็จะได้นำไปให้น้องเพิ่นใกล้ๆมือเดี๋ยวจังไปฟังนำกันเนาะครับผม บ้านเพิ่นก็อยู่ในป่ายางนะครับบ่ทันมีไฟมีหยัง เนาะครับก็เดี๋ยวจังไปหาน้องเพิ่นอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม น้องเปรมนะครับงวดที่แล้วเพิ่นให้ อ่า แปดสี่หกนะครับท่านผู้ชมแปดสี่หก เอาเข้าไปหาครูบานำกันท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมครับนี่ครับครูบา
เกียพุ่น
นี่ครับครูบานี่ครับปูขาวท่านผู้ชมนะครับสาธุเด้อปูเด้อ เนาะครับมือนั้นแต่เป็นปูเพิ่นให้คักท่านผู้ชม มืออ่า พอช่างช่างทำห้องน้ำพี่น้องบ่าวเถามาถ่ายคลิปพอช่างนี่ครับ
บ่ติด
บทโหลดบ่ได้เลยพี่น้องเนาะครับเลขเพิ่น หกศูนย์เจ็ดกับหกสอง เนาะครับก็จังว่าโอ้ยปูเพิ่นปูเพิ่นให้ให้บ่จ้ะครับโหลดคลิปบ่ได้จนกลับไปโหลดอยู่บ้านจึงโหลดได้
ออกหกสอง
เนาะครับ หกสองแมนกับไทยเบ้าเถาไทยไม่ตั้งสามเทือช่างพุ่นนะครับ เมื่อนั้นนะครับหกสองออกเล่าและศูนย์เจ็ดก็มาออกเล่าอีก วันศุกร์ท่านผู้ชมสาธุเด้อองค์ปู่เด้อผู้ใดเห็นก็ขอให้โชคให้โชคให้หมานนะครับสาธุเข้าไปหาครูบานำกันครับ กราบนมัสการครับครูบาครับ
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผม
ฝันกับฝันแต่พุ่นละ
ครับ
มันถ่าให้มันจังๆมันผมบ่จังเลย
บ่จังบ่ครับผม
มันก็เอาจังแต่งวดก็เลยบ่ให้ลง
ครับ
ถ้าสอบมานะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ สองสี่
จังไหนคือว่าสองสี่
โอ้ยสองสี่ก็เด็กน้อยมาเขียนให้นะ <coughs> มันมัน
โอ้ฝันถึงเราเขียนให้
ฝันตั้งแต่ต้องงวดผมบ่ครับ
มันมันโอ้แต่แต่พุ่นละเลขออกพุ่นละ
ครับ มาผมมาเมื่อนั้นบ่ได้ถามครูบานะไอ้ครูบานะครับ
ก็ เออ
ครูบาว่ารอก่อน
รอก่อนหันได้ละแต่หันลงไปช่องอื่นนั่นล่ะแต่ว่า
ครับ
ให้มันคมกว่านี้ก่อน
ครับ
สิคัดให้พิเศษพิเศษมันพอบ่ฝันนะ
ครับ
ค่ะ
มื้อเช้านี่สร้างกะมาเพิ่นฝากบอกบ่าวเฒ่า
ครับ
เลขเข้าแล้วเราเสียง
เรียกเขาแล้วติ
แม่
อืม
ศูนย์เจ็ดนั่นน่ะ
เอาครูบาปูขาวนี่ยายเพิ่นมาอยู่นี่บ่ครับผม
แม่นๆย้ายมาวันพระ
อืม
ว่าสิย่อมาผู้เดียวแอวลั่นปัดโลด
ย่อมากกับไผครูบาย่อมากกับ
<laughs> หนัก
โอ้ค่ะ
ไผครูบา
กะเลยให้ผู้ใหญ่กว้าง
ครับ
ทิศกับช้างกับเน็กตะอึงเนี่ยมนต์เพิ่นมาพี่
อืม
อืม
ครับมนต์เพิ่นมาพี่
ให้ให้ให้อันพอออกไม่ออกขอบเพิ่นมาอยู่พุ่นตากแดดตากลมเลย
ครับ ครับผม อืม
พี่เพิ่นอยู่สวนพุ่นล่ะ
ครับ
เลยมนต์มาพี่
อืม มนต์มากกับเพิ่นก็บ่ฟันให้ฟันดีนะบ่ครูบา
บ่ฝันได้ไปเข้าสร้างพุ่นสร้าง เสียง
ครับ
<coughs> เสียงคันเลขคันบ่คันมันมันบ่เข้าก็ให้ฝันเด้อว่าซั่น
อืม
คันมันจังได๋ก็มาเปลี่ยนคันได้ก็เราก็อธิษฐาน
ครับ
ก็ครูบาล่ะสอนเราบ่จักความดอกบ่จักความเอ็ดนำ
ครับ
ค่ะ
ของแบบนี้นะ
อืม ครับ
แล้วก็สักก็มาฝันเป็นโตเป็นเตอก็อยู่วัดนี่ล่ะ
ครับ
อืม
เฮ็ดนำวัด แล้วก็ เสี่ยงเบิ่งแล้วว่าบอกฝากบอกบ่าวเฒ่าเขาแล้วเด้อว่า
เข้าละเดินบ่ครับ
แม่น
อืม
เราเน้นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
มามื้อนั้นพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นี่พี่น้อง อ่า บ่าวเฒ่าถ่ายคลิปสร้างนี่บ่าวเฒ่าได้ถ่ายไหมสามรอบนะครับแล้วก็โหลดอยู่วัดบ่ได้พร้อม จนว่าได้จุดธูปบอกปู่เพิ่น เนาะครับ ก็คิดอยู่ว่าปู่เพิ่นให้ ว่าเลขเข้าแล้วบ่เข้าลาวเนาะครับเนาะ
แม่น
อืมลาวพัฒนาท่านผู้ชม
ตกแรงมากก็ออกหกสองกันเด้
อืม หกสอง
ลาง
อืม
บัดนี้ก็ขามมือมามาออกวัน
วัน วันพุธวันศุกร์มากก็มาออกศูนย์เจ็ด
แม่นศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับเลขสร้างหกศูนย์เจ็ด
ไล่ไปหาคนรวยแล้วพ่อวะ <laughs> โอ้โห
บ่ได้บ่ได้นำนะครับเอาแต่นำต้นวันพุธ
แม่นแม่น
ฝันมาจากไหนครับคือว่าได้สองสี่
เด้ก็ฝันแต่
ใช่ครับ
ที่บ้าน ก็ฝันว่าเด็กน้อยเขียนใส่กระดาษ
เด็กน้อยเขียน
มันมันก็นอนเขียนเหรียญเพราะมัน
ครับ
กูบ่าก็ย่างจักไปใส่ไปพ่อสันสั้นๆเนาะไปพ่อมันเขียนจังซี่แหละ
อืม ครับ ครับผมเอาเขียนเลยคือว่า
เด้ เขียนสองกับสี่มันคนละที
สองอยู่ข้างเทิง
แม่นมันเขียนคนละส่วน
สองอยู่ข้างเทิงสี่อยู่ข้างนี่
แต่ตัวหนังสือบ่ได้งามแบบนี้ดอกขี้ไหล
อืม ครับเขียนคนละส่วนสองกับสี่
แม่นแม่น ก็เอามือมือมันกั้นเว้นมือมันว่างอยู่นี่ล่ะหรือจะเป็นห้าบ่ก็บ่เอาละเอาแต่นี่ล่ะ
อ่า ครับ อืม สองสี่ตัวเดียว
แม่น
อืมท่านผู้ชม แล้วปู่อยู่ป่าช้าเลยครับครูบา
ปูภาษานั่น เด้
ครับ โอ้นะครับผู้บา
หนึ่งสี่เอ้า
นี่
นี่ครับ
อันนี้คือลายมือครูบาเด้มันเป็นของเพิ่นเพิ่นเว้าเป็นโต
เพิ่นบอกมาเลยหนึ่งสี่
แม่น
บ่ได้บอกสามตัวบ่ครับ
บ่
อืมเอา สองสี่กับหนึ่งสี่
จับใส่กัน
อืม เอา
นี่เป็นจังซี่ล่ะ
ครับผม
แต่บ่แม่นเพิ่นเขียนเด้เพิ่นบ่เคยเขียนให้เพิ่นบอกนะ
อ่าเพิ่นบอกคือซื้อ
แม่น เพิ่น
สามตัวบ่ได้ว่าบ่ครับงวดนี้
ครูบาว่าสิจับแปดและใส่หลักร้อย
แปดติครับ
มันฝันคุ้มคุ้มคุ้มค่า
อืมถ้าของครูบานี่บ่มีสามตัว
เอาเอาเว้าเอาง่ายๆเอาจังซี่เอาแปด แปดสองสี่
ครับ แปดสองสี่
แม่น แล้วก็ตัดอันเป็นแปดสองกับอันแปดสองกับสองสี่น่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
ครับผม
แล้วก็ปู่ป่าช้าโลด เลขฝันอันนั้นบ่เอาลงดอกมันดังนะ
ครับผม ปู่ป่าช้าหนึ่งสี่นะครับเนาะ
แม่น
เอาซ้ำนี่ครับครูบาวะ
อืมฝันว่าเด็กน้อยเขียน
เน้นนั่นน่ะล่ะอันเน้นสองสี่ตัวเดียวนั่นล่ะ
เขียนให้นะคะ
ครับ
อืม
อืม
เขียนสองกับสี่
เอานี่ท่านผู้ชม นี่ครับ ครับผม
ฝันแต่แต่
แปดสองสี่นะครับครูบา
ฝันแต่แต่ จะเป็นหยังครูบาจังเอาแปดใส่น่ะ
ครับ
เพราะว่าเห็นเลขแปดอยู่ในบาตร
อืม
นั่นล่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยจับใส่
ครับ
คันสิไปแปลแปดศูนย์บ่เอามันคือมันสิคือเขา
อ๋อค่ะ
อืม
คันมันแปลครูบากับ คือตองวันน่ะไปฝันฝันเห็น ไปล้างบาตรให้อาจารย์เพิ่นที่นะบัดนี้ไปไปไปเห็นเลขแปด
ครับ
เลขแปดน่ะอยู่ในบาตรอยู่ในก้นบาตร
ครับ
ก็เลยบ่เอาดอกมันมันสิไปส้นเลขเขามัน
ครับ
คนบ่อึดตัวให้ดอกอันแปดศูนย์ศูนย์แปดบ่เอา
อืม
ค่ะ
ก็เลยมา บัดนี้เกิดตอนตื่นขึ้นมาก็ ก็นั่งภาวนาจะเข้ากับ นอนก็ไปไปไปพ้ออันเด็กน้อยมันกำลังเขียนหนังสืออยู่
อืม นี่ป่ะครับผม
แม่น
เขียนเขียนใส่หนังสือป่ะครับเด็กน้อยเขียนใส่หนังสือป่ะครับผม
เขียนใส่อันนี้ละใส่กระดาษนี่ละ
อืม
ใส่กระดาษ เป็นมันก็เขียนคนละส่วนนะสิ
สองสี่
สองสี่
ครับผมอืม สองสี่
แต่แต่มือตัวนึงมันมันขัดกลาง
ครับ
แต่ถ้ามันถ้ามันเขียนอีกตัวนึงมันบ่เขียนนะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เป็นก็เลยเอาเอาแปด
อ่า
ที่เห็นในบาทนะมาใส่เป็นหลักร้อยซะ
เห็นในบาทใส่ครับท่านผู้ชม
แม่น
นะครับแต่ว่าครูบาบ่จับ แปดศูนย์ให้เพราะว่ามันจะไปตรงเลขดัง
อ๋อ
อืม เอานี่ สองซีสองซีเด็กหน่อยเขียนใส่กระดาษให้ได้อท่านผู้ชมเด้อครูบาจับ อ่าที่ว่าฟันเห็นเลขแปดอยู่บาทแปดสองสี่ผู้ใดมักแปดสี่ก็ตัดเอา ครูบาให้แค่สองสี่กับแปดสอง อ่าปูอยู่ปาซาหนึ่งสี่ครับ ครับนี่ครับ
มาแปลกยังมา
ตัวเดียวบ่มี
เอาเนี่ยน้ำนอนมันเราบ่ได้ดอกเฮา
อื ม
เนาะเพิ่นเป็นพระผู้ใหญ่เฮาก็บ่กล้าจู้จี้จุกจิกเพิ่น
ครับ
เพิ่นมายามใดก็เพิ่นเว้าให้ฟังก็บุญหัวแล้วล่ะ
เป็น ครับผม
เฮาบ่ได้ไปจู้จี้จุกจิกเพิ่นเนาะ
ครับ
ปล่อยไปธรรมชาติคือเฮาเด็กน้อยแล้วไปคุมมันบอกเลขนี่เห็นบ่บ่ถูกเด้อ
ครับ
เห็นบ่
ค่ะ
ปล่อยให้เขาเว้าเองให้เจ้าเว้าเอง
เอาท่านผู้ชมแค่นี้ครับครูบาวา
กับอัน จ้างเพิ่นก็มาจำศีลอยู่นี่ล่ะ
ครับ
กับเมียกับนะฝากบอกบ่าวเฒ่าเด้อ
ครับเข้าแล้วตีคนมาโอ้ยเนาะครับเนาะ
แม่น แล้วเฮาจังเว้าอันนั้นเพิ่นสิฝันอันใดจังเล่าให้ฟัง
เออ เสียดายเนาะครับ
ค่ะ
หกศูนย์เจ็ดกระย่ำอยุบาวถาวาจะมาออกเล่าพัฒนาบ่วันศุกร์ที่ผ่านมาท่านผู้ชม
ออกเบิด
ศูนย์เจ็ดเนาะครับผมอ
แม่นค่ะ
ก็หกสือง
ม อืมหกสองออกวันพุธศูนย์เจ็ดออกวันศุกร์นะครับอาทิตย์ที่แล้ว
ไล่กันเลย
แต่ว่าช้างเพิ่นมานอนอยู่วัดขึ้นมานอนมาครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่นอนฝันเห็นเมสซี่บอกลูกลูกลูกว่าซั่นจำนี่ล่ะ
อืมครับ
แล้วก็เพิ่นเสียงเสียงฝันว่าคันสิอันคันมันเข้าเพิ่นฝันว่าไปโยนเหรียญ
ครับ อืม
โยนเหรียญคันเข้ากลบเบิดเลยว่าซั่นแล้วว่า
ครับ
อืม
แล้วก็ฝันว่าได้ลูบหัวช้าง
อืม
ช้างนี่
เอาครูบา
หึ ฝันว่าได้รูป
แล้วว่าเลขมันเข้า
อ๋อค่ะ
เน้นสองซีแล้วนะครูบาเนาะ
แม่นสองทีตัวเดียว
ครูบาครับสองซีของปู่ป่าช้าหนึ่งสี่ท่านผู้ชมสามตัวแปดสองสี่นะครับถูกคือถูกนะครับบ่ถูกคือบ่ถูกท่านผู้ชม
ไว้ก็ส่ำนั้นแหละเนาะ
ซ้ำนี้นะครับเอา ครับ ครับขอบคุณขอบคุณครูบาท่านผู้ชมนะครับพอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพา เอฟ ซี ท่านผู้ชม ขอโชคขอเล่าพัฒนาน้ำปูขาวนะครับเนาะเดี๋ยวจุดธูปท่านผู้ชมเพื่อได้โชคน้ำเพลินนะครับ พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ